เอาละครับท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กวันนี้มาเลยข้าวสำคัญกันก้นนะครับไปเลยที่พ่อเมืองสุราษฎร์ธานีนำประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองและการพิธีสมโภชนะครับพระองค์ประธานศรีสุราษฎร์เนื่องในงานให้พระองค์ประธานศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเข้าท้าเพชรครั้งที่สิบห้าแล้วประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อว่าชาวเรแต่ว่าที่ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนายธีรุตสุภวิบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองเนื่องในงานให้พระอุ้มประธานเลธรรมชาติเข้าท้าเพชร ครั้งที่สิบห้านะครับพร้อมด้วยมารดาก็คือ คุณแม่เวลเดือนสุภวิบูลย์พ้นและก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีนะครับ
ค่ะซึ่งในช่วงเย็นผู้ว่าราช
อันนี้ช่วงเช้าก่อนนะ
ค่ะพอช่วงเย็น
อ่านี่เย็นแล้วครับเย็นแล้ว
ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในการประกอบพิธีสมโภชพระบอดและผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์ก่อนจะได้อัญเชิญผ้าห่มที่ได้ทำการสมโภชครั้งนี้ไปห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์โดยตั้งขบวนแห่จากศาลหลักเมืองในช่วงบ่ายของวันนี้และหน้าหยิบเจ็ดแล้วเขาจะเริ่มแห่กันไปที่พระธาตุศรีสุราษฎร์เข้าท่าแพทอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเข้าท่าแพทก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่ดีงามของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้เข้าท่าแพทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกแห่งหนึ่งค่ะรวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รวมกันสักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ครับ อืมนะครับอ่ะ
ก็ช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะเขาจะตั้งขบวนกันมาค่ะ
ที่ศาลหลักเมืองนะครับช่วงบ่ายของวันนี้นะพี่น้องประชาชนก็เดินกันมานะครับจากศาลหลักเมืองมาซึ่งบริเวณแยกโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเลี้ยวขวานะ
ค่ะ
มาตามถนนชนเกษมนะครับจนถึงทางขึ้นเขาท่าเพชรครับ